มาค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฤดูกาลเปิดหีบอ้อยนะทุกคนนะ จะได้จับเงินแสนเงินล้านกันแล้ว เป็นฤดูกาลที่ชาวไร่อ้อยก็รอคอยกันมาทั้งปีหนึ่งปีก็จะมีครั้งเดียวนะทุกคนประมาณ สามสี่เดือน
ปีนี้
ราคาอ้อยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะทุกคน แล้วก็จะมีเงินตามค่าความหวานแล้วก็ค่าตัดสดอยู่ที่ตันละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะทุกคน รัฐบาลเขาก็ช่วยมาตรงนี้สนับสนุนให้ช่วยลดเอ่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะทุกคนจะได้ไม่ต้องเผากัน ก็ตัดสดแต่เนี่ยใบก็เป็นกองเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะทุกคน แต่ไอใบเนี่ยอยากจะบอกว่ามันขายได้ด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวก็จะมีรถมาปั่นใบอ้อยแล้วก็จะมาอัดก้อนนะทุกคนก็ส่งขายเขาเอาไปทำเชื้อเพลิงนะทุกคนนะเอทานอลอะไรนี่แหละ
วันนี้เราก็อยู่ที่ไร่อ้อยของโชคเย็นจิตนะทุกคนของผู้ใหญ่ต่อยของเรานี่แหละ ปีนี้ก็เป็นปีของแกเหมือนกันนะ เพราะอ้อยแกก็งามก็สูงก็สามเมตรกว่าก็จะได้นะทุกคนนะนี่ก็สวยอยู่
แต่อย่างที่บอกว่าปีนี้ราคาอ้อยแค่ตันละพันหนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะทุกคน มันไม่เหมือนกับปีที่แล้วหรือปีก่อนๆที่ผ่านมา มันก็เลยเหมือนไม่คึกคักนะทุกคนนะ ปกติแล้วชาวไร่อ้อยที่บ้านเรานี่เขาก็จะคึกคักมากเลยนะทุกคน ช่วงฤดูกาลเปิดหีบนี่โอ้พวกเฒ่าแก่รายใหญ่ๆนี่ก็จะเฮฮาปาร์ตี้กันนะทุกคน แต่เราคิดว่าปีนี้ที่มันซบเซาเพราะว่ามีการรณรงค์ให้ปลูกกันทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน เพราะเมื่อก่อนนี้ถือว่าบ้านเรานี่ก็เป็นเฒ่าแก่ไร่อ้อย เป็นชาวไร่อ้อยไซส์ส่วนใหญ่นะทุกคนเขาจะปลูกอ้อยเยอะมากเลยพื้นที่ที่บ้านเราปีนี้ก็จะไม่ได้ทำการเผาด้วยนะทุกคน
ปี
รัฐบาลก็รณรงค์ให้ตัดสดนะทุกคน แล้วก็จะมีเงินตามให้ ก็เป็นเงินเป็นขวัญกำลังใจนะทุกคน แต่การตัดสดนี่เราจะบอกว่าหนึ่งไร่นะคนหนึ่งอ่ะมันก็ตัดได้ไม่เสร็จหรอกนะทุกคนวันหนึ่งอ่ะ เพราะว่าต้องมานั่งสางใบ เราไม่ได้ปลูกเหมือนที่อยู่ต่างประเทศเขาที่ว่ามาคอยสางใบให้มันเป็นลำยาวๆขึ้นไป แต่ที่บ้านเราปลูกแล้วก็จะปล่อยเลยแค่ดูแลบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรแบบนี้นะทุกคนนี้แปลงของผู้ใหญ่ต้อยของเราไร่โชคเย็นจิตก็เป็นขึ้นเป็นที่เที่ยวแรกนะทุกคนนะ
วัน นี้
ก็โรงงานจะเปิดพรุ่งนี้ วันนี้เราก็ขึ้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปรอเป็นเอาไปคิวแรกนะทุกคนนะ
โชเฟอร์มือ
ขับรถคีบนี่ก็ไม่ใช่ใครก็คือลูกพี่เยอร์ของเราเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาก็ไหว้แม่ย่านางแล้วเรียบร้อยของพวงมาลัยที่มือคีบให้ได้จับเงินแสนเงินล้านร้อยร้อยล้านกันไปเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงเราก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย